สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิกกี้มาในธีมสาวคลั่งหอมนะคะ ใครที่เป็นคนชอบกลิ่นหอมๆแบบมิกกี้บ้างคะ มิกกี้จะเป็นคนที่ชอบกลิ่นหอม ชอบสร้างบรรยากาศในบ้านในห้องนอนให้มีความหอมตลอดเวลา เวลาที่เรากลับบ้านมาเหนื่อยๆแล้วเราได้กลิ่นที่เราชอบเนี่ย เราจะรู้สึก happy มากนะคะ และวันนี้มิกกี้ก็ได้รับหน้าที่จาก Teddy House เพื่อมาเปิดตัวสินค้าใหม่ นั่นก็คือ Aroma Teddy ค่ะ เป็นน้องหมีหอมปรับบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าน้องจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนน้องน่ารักมาก ปังไม่ไหวมาในถุงผ้าแบบว่าสี rose gold satin นะคะ แล้วก็สีขาว off-white แบบนี้เลย คือแบบว่าน้องน่ารักจริงๆทุกคนแล้วก็หอมด้วยค่ะ สองรุ่นนี้ก็น่ารักและแต่งตัวมินิมอลมากๆเลยค่ะ น้องหมีรุ่นนี้นะคะ ชื่อว่าน้องบูบูขนาด หก นิ้ว ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีน้ำหอมขนาด สิบห้ามิลลิลิตร เนี่ยอยู่ในน้องหมีทำให้น้องหมีเนี่ยจะมีความหอมตลอดเวลาเลยนะ และน้องหมียังมีความเป็นเอกลักษณ์ด้วย เพราะมีนวัตกรรม Push and Breathe ที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยค่ะ เอาไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ของบ้าน หรือจะไปใส่ในรถก็ได้ นี่ทุกคนคือจะบอกว่าสามารถสกรีนชื่อได้ด้วยนะคะ แบบที่เสื้ออย่างเงี้ยเราสามารถที่จะสั่งทำให้กับคนพิเศษ เพื่อนเราคนที่เรารักอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วก็รุ่นนี้นี่เลยเป็นรุ่นพรีเมียมน้องมาในชุดแบบนางฟ้าน่ารักสดใสมาก น้องหมีก็จะมีแท็กห้อยแบบนี้นะคะ ก็คือจะบอกรุ่นบอกกลิ่นนะ เดี๋ยวมิกกี้จะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยเป็นยังไง และวิธีการใช้น้องหมีเนี่ยใช้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนที่เราได้น้องหมีมา เราก็จะต้อง boost ความหอมน้องหมีก่อน โดยการกดไปที่หัวน้องหมีเนี่ยสิบครั้ง อ่า เพื่อที่จะให้น้ำหอมที่อยู่ในตัวน้องหมีเนี่ยทำงานเนาะ หลังจากนั้นเราจะกดกี่ครั้งก็ได้ตามชอบเนาะ เราก็จะเอาน้องหมีไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้นะคะ น่ารักมากทุกคน คือ Aroma Teddy เซตนี้นะคะ เขาเปิดตัวด้วยน้ำหอมสี่กลิ่นเลยนะคะ ก็จะมีกลิ่นที่อยู่ในกลุ่ม Relax กลิ่น Refresh and Energizing และกลิ่นในกลุ่ม Classic นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน น้องบูบูกลิ่นแรกนะคะ เป็นกลิ่นที่อยู่ในกลุ่ม Relax นะคะ ก็คือกลิ่น Peace My Mind จิตใจอันสงบนะคะ เป็น Essential Oil ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีความปลอดภัยมาก สามารถที่จะวางไว้ตรงหัวนอนได้เลยนะคะ อืมสำหรับกลิ่นนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นที่ช่วยทำให้เรารู้สึก relax ผ่อนคลาย เพราะว่ากลิ่นนี้นะคะจะมีการผสมผสานระหว่างตัวลาเวนเดอร์ที่ช่วยทำให้เราแบบหลับสบาย หลับลึก บำบัดความเครียดเนาะ แล้วก็จะมีการ blend กลิ่นด้วยกลิ่นคาโมไมล์ที่เป็นน้ำมันหอมระเหยที่มีความปลอดภัยสูง ช่วยทำให้ผ่อนคลาย ช่วยในเรื่องของการปวดไมเกรนด้วยนะคะ นอกจากน้องเขาจะมีกลิ่นของลาเวนเดอร์คาโมไมล์แล้วเนี่ยเขายังมีการ blend กลิ่นส้ม เพื่อช่วยในเรื่องของความสดชื่น สร้างความกระปรี้กระเปร่านะคะ และ sandalwood กลิ่นไม้จันหอมที่ช่วยสร้างความสุขความเบิกบานให้กับจิตใจของเราทำให้กลิ่นเนี่ยมันมีมิติมากขึ้น และสามารถใช้ได้ตั้งแต่เช้าจดค่ำเลยค่ะ จะบอกว่าน้องบูบูตัวนี้นะคะ เขามาในรุ่น Made for You ก็คือสามารถที่จะสกรีนชื่อเข้าไปได้ด้วยนะคะ เพื่อทำเป็นของขวัญให้กับคนพิเศษของเราได้ด้วยนะ และน้องบูบูตัวนี้นะคะ เป็นกลิ่นที่สอง ชื่อว่ากลิ่น Breathe Me Luck กลิ่นแห่งความโชคดี บอกเลยว่ากลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่ครองใจหลายคนมาก เพราะว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะ กลิ่นนี้สดชื่นมากจริงๆทุกคน จริงๆมิกิก็ชอบกลิ่นนี้นะ นี่เดี๋ยวมิกิจะกดหัวน้องนะ นี่หอมทั่วห้องเลย น้องจะมีความหอมเป็นแนว fruity นะคะ มีความหอมสดชื่นจากกีวีและลูกแพร และ blend ด้วยน้ำมันหอมระเหยที่เป็นกลิ่นเลมอนและเกรปฟรุต เพื่อที่จะไม่ให้น้องเนี่ยหวานเลี่ยนจนเกินไปค่ะ ทำให้แบบรู้สึกว่าแบบเออมันมีความ fruity ก็จริง แต่ว่ามันมีความแบบหวานซ่อนเปรี้ยว ทำให้เราสดชื่นประมาณนี้เนาะ น้องบูบลูกลิ่นนี้นะคะ เขามาในรุ่น Original ก็คือจะมีเสื้อผ้าแบบหลากหลายสไตล์นะคะ ตามกลิ่นเนาะ และน้องจะมาในถุงสีขาว off-white แบบนี้นะคะ น่ารักมาก ทุกคนภูมิใจนำเสนอ อุ๊ย ผมน้องน้องบูบูรุ่นนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ก็จะจัดองค์ทรงเครื่องแบบแต่งเต็มมาก มีมงกุฎ มีชุดลูกไม้ฉลุนะคะ แบบเนื้อผ้าอย่างดีเลยนะคะทุกคน ข้างหลังมีปีก นี่นี่ดูปอยผม ปอยผม <laughs> ปอยผมน้องนะคะ แบบมีม้วนลอนด้วยอ่ะ คือน้องแบบจัดเต็มมากนะ คือจริงๆตรงเนี้ยก็เอาไว้แบบแขวนเอาไว้ผูกกับโคมไฟ ผูกกับพวงมาลัยรถ หรือว่าจะผูกกับกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะ น้องเนี่ยมาในกลิ่นนี่ Sweet Princess เป็นกลิ่นที่หอมหวานนะคะ อันนี้ก็จะครองใจสาวๆหลายคน บอกเลยว่ามิกกี้เองก็ตกหลุมรักน้อง เพราะว่าน้องแบบน่ารักแต่งตัวแบบมุ้งมิ้งมากนะคะ กลิ่นนี้นะคะก็จะอยู่ในกลุ่ม Refresh and Energizing ด้วยนะคะ ก็คือกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่ให้ความสดชื่นแล้วก็สร้างพลังเนาะ แล้วก็จะมีความหอมหวานเหมือนอยู่ในทุ่งดอกไม้เลยนะคะ กลิ่นหลักๆเลยเนี่ยก็จะมาจากดอก sweet pea ซึ่งจะมีความสดชื่นนะคะ แล้วก็จะมีการ blend น้ำมันหอมระเหยนะคะ กลิ่นเลมอนและเกรปฟรุตเข้าไปด้วย ทำให้แบบกลิ่นมันไม่ได้หวานจนเกินไป ช่วย boost พลัง ปรับสมดุลจิตใจให้สดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่าด้วยค่ะ และกลิ่นสุดท้ายนะคะ มาในน้องบูบูรุ่น แฮชแท็กค่ะ กลิ่นนี้นะคะเป็นกลิ่น Charming Spell เป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ทุกวันและทุกสถานการณ์เลย เพราะว่าหอมแบบคลาสสิก จะมีความแบบสดชื่นจากดอก English Freesia ด้วยนะคะ หอมแบบผู้ดีอังกฤษอะทุกคน คือหอมมีระดับจริงๆ และจะเพิ่มความละมุนด้วยกลิ่นของลูกแพรนะคะ นอกจากนี้เขายังสร้างความมีมิติด้วยกลิ่นของแพชชูรี่ด้วยนะ ทำให้กลิ่น Charming Spell เนี้ยเป็นกลิ่นที่ดูแบบมีเสน่ห์ มีมิติลึกลับน่าค้นหา แล้วก็มีความละมุนละไมในตัวเองด้วยนะคะ และตัดความหวานด้วยกลิ่น citrus ซึ่งมีความแบบซ่อนเปรี้ยวนิดๆ ไม่ให้เลี่ยนจนเกินไปเนาะ เอาเป็นว่าใครได้กลิ่นน่ะก็จะต้องทักแน่นอนค่ะ คือจริงๆแล้วแบรนด์ Teddy House นะคะ ก็จะมีตุ๊กตาขนาดอื่นด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถเข้าไปดูในเพจได้เลย และอีกไอเดียหนึ่งที่ไม่กี่ชอบนะคะ ก็คือสถานการณ์ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ มีตุ๊กตาหมีที่ทำเป็นรูปคุณหมอก็คือแต่งชุด พี พี อี ใส่กราวใส่แมส แล้วก็ชุดนางพยาบาลด้วย เผื่อใครที่สนใจนะคะ อยากจะทำตุ๊กตาให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์อย่างเงี้ย ก็สามารถเข้าไปดูในเพจเขาได้เลยนะคะ นอกจากจะสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจแล้วนะคะ เขาก็ยังจัดจำหน่ายที่เซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอน หรือจะ add ไลน์ไปสั่งซื้อสอบถามก็ได้นะคะที่ แอท เทดดี้เฮ้าส์ นะคะ นอกจากนี้เขายังมีวางจำหน่ายที่ Lazada เจ ดี Central และ Shopee ด้วยนะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์ก็กำลังเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ และสำหรับตัวแทนจำหน่ายรายใหญ่ทางบริษัทก็มีเรทพิเศษให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่า Aroma Teddy Set นี้นะคะ เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยที่มีนวัตกรรม Push and Breathe นะคะ กดแล้วหอม ซึ่งไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะคะ น้องทั้งน่ารักทั้งหอมและสร้างรายได้ให้กับเราด้วย และมีความเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยค่ะ วันนี้มิก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เอาน้องมาบ๊ายบายด้วย <laughs> น้องแองเจิลจะบินไปแล้วนะคะ <laughs> ก็เล่นเนาะ